ไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางกันบ้างค่ะเจ้าหน้าที่บุกทลายโรงงานแปรรูปไม้นะคะแต่ว่าแก๊งมอดไม้ที่อยู่ในพื้นที่เจ็ดคนเนี่ยสามารถหลบหนีไปได้ทั้งนี้ทั้งนั้นยึดของกลางได้นะคุณเทคเป็นไม้สักทองที่มีอายุนับร้อยปีเลยทีเดียวค่ะโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจสอบบริเวณพื้นที่ที่ติดลำห้วยแม่เตินในป่าท้ายหมู่บ้านศพเตินนะคะในอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะหลังจากที่มีพลเมืองดีเขาแจ้งมาว่ามีกลุ่มมอดไม้เนี่ยเข้าไปลักลอบตัดไม้สักทองในป่านะคะแล้วก็นำเอาไม้เนี่ยมาแปรรูปในพื้นที่ตรงนี้นะคะแบบที่ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยเจ้าหน้าที่ต้องใช้กำลังเดินเท้าไปถึงจุดเกิดเหตุนะคะเพื่อเป็นการพรางตัวไม่ให้กลุ่มมอดไม้เนี่ยรู้ตัวก่อนแต่ว่าพอใกล้จะถึงเป้าหมายค่ะปรากฏว่ากลุ่มมอดไม้เนี่ยเขาก็ส่งคนมาดูต้นทางเหมือนกันนะคะแล้วก็แจ้งไปยังกลุ่มมอดไม้เจ็ดคนสามารถหลบหนีเจ้าหน้าที่ไปได้นะคะแต่ว่าก็ต้องทิ้งของกลางเอาไว้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะไม้จำนวนมากขนาดนี้แถมยังไปพบอุปกรณ์แท่นเลื่อยใบเลื่อยเครื่องยนต์ไม้สักเนี่ยแปรรูปมากกว่าสามร้อยแผ่นเหลี่ยมแล้วก็ยังไปพบไม้สักทองท่อนขนาดใหญ่สองท่อนความยาวหกเมตรนะคะเส้นรอบวงกว่าสองเมตรครึ่งเลยนะคะคาดว่าอายุของมันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีค่ะก็ตรวจยึดของกลางเอาไว้ได้ทั้งหมดแต่ว่าพอกลุ่มมอดไม้หลบหนีไปได้สิ่งที่เขาจะต้องเก็บเนี่ยก็คือ
ครับ
ดี เอ็น เอ คุณเทคเพื่อเป็นการส่งพิสูจน์หลักฐานต่อไปแล้วก็นำมาเป็นพยานหลักฐานที่จะไปมัดตัวผู้กระทำผิดนะคะทั้งนี้ก็ถือว่า
ครับ
ดี เอ็น เอ เป็นหลักฐานสำคัญนะคะกลุ่มผู้ก่อเหตุหนีไปแล้วแต่สิ่งที่จะนำมามัดตัวได้ก็คือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยแหละค่ะ
อืมพอมีข่าวแบบนี้ก็ไม่เคยเห็นว่าจะจับได้คาหนังคาเขาสักทีนะ เพราะว่าคนที่ไปลักลอบตัดไม้เนี่ยก็มักจะมีความชำนาญเส้นทางก็คือหลบหนีไปนะหนีเข้าป่าไปเจ้าหน้าที่ก็ตามไม่เจอสักทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ